บริเวณผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับ แล้วก็ เรามาดูกันหน่อยซิ นี่นะครับมีที่เก็บของด้านล่างนะครับ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยสภาพเบาะด้านหลังก็ยังสวยงามมากๆครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับรถบ้านวิทยาเราก็ได้รถบ้านเข้าใหม่มาคันหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะเป็น เจ้า Mazda bt50 Pro นะครับรุ่น Hi-Racer สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมท็อปสุดเลยมี Cruise Control มีพวงมาลัย multifunction ให้ครบถ้วนเดี๋ยวผมพาไปดูรถกันว่าสวยสดเดิมดีแค่ไหนเชิญครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเราเพิ่งได้ตัวเข้ามาไม่กี่วันนี้เองยังไม่มีเวลาล้างเลยนะครับเราก็ให้มาดูกันที่รถเพียวๆเลยละกันนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่คานหน้านะครับ สติกเกอร์เนี่ยที่ตำแหน่งคานหน้านะครับทั้งสองข้างเนี่ยยังอยู่นะครับ ตรงบริเวณแผงหม้อน้ำสติกเกอร์ก็อยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับเวลาจิกก็จะมีรอยเล็บนิดๆอย่างนี้นะครับ เดิมๆนะครับแก้ม เสียงนี่ไม่มีสีโป๊เลยนะครับเดิมดีแล้วก็เครื่องยนต์เขาก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี common rail เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าถือว่าเหลือๆเลยนะครับ Mazda นี่แรงอยู่แล้วครับ แล้วก็ช่วงล่างเกาะถนนดีเยี่ยมด้วย มาต่อที่ประตูนะครับ ฟังเสียงนะครับ สีโป๊เป็นไงนี่ไม่รู้จักกันเลยแล้วกันนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิม นะครับแต่ละเม็ดนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับ ที่พวงมาลัยเขาก็จะมี Cruise Control ให้ด้วยเพราะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับมีพวงมาลัย multifunction มีบลูทูธนะครับครบเลย มาดูประตูหลังกันนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับแบบมีรูระบายความร้อนนะครับนี่ฟังเสียงนะซับใน ปอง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 เลยนะครับ พื้นที่บริเวณห้องโดยสารตรงนี้กว้างขวางนะครับวางขาได้สบายๆ นะครับ มาดูเม็ดอาร์คหน่อย นี่นะครับแต่ละเม็ดนะครับเดิม นะครับ นี่นะครับสวยนะครับ ฟังเสียง ก่อนยึดประตูนะครับไม่เคยมีการปรับตั้งนะครับไม่เคยขยับนะครับ กระบะ เสียงนะครับเพราะ ไฟท้ายนะครับยังแดงสดๆนะครับยังไม่มีซีดไม่มีด่างนะครับ มีติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับสี่จุดที่ด้านหลัง ทะเบียนเก้าหน้าเก้าหลังด้วยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ มาดูที่กระบะหน่อยนะครับ นี่นะครับ สันข้างนะครับ ไล่ลงมานะครับ เม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะครับ นะครับ กระบะนะครับไม่มีผุนะครับ เม็ดสวยๆชัดๆทุกเม็ดนะครับ อ่ามาดูที่ฝั่งขวากันบ้างนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเดิมเดินสวยนะครับซีลเดิมกาวเดิมนะครับสสลิงฝาท้ายสมบูรณ์ นะครับ อ่ามาสะโพกหลังด้านซ้าย เสียงเพาะพิง โอ้สติกเกอร์กันรอยตรงนี้นะ ยังแบบสภาพดีมากๆอืมเดี๋ยว น้องช่างภาพถ่ายตรงนี้ให้ดูนิดนึงสิ บริเวณกระบะนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยสองข้างกระบะเดิมสวยจริงๆบันไดข้างสภาพดีสมบูรณ์ เชิญครับ บริเวณซับใน โอ้เสียง นานๆทีนะครับจะเจอกระบะสภาพสวยๆนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมกริบกลมกลม อ่านี่นะครับน็อตยึดประตูนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ สวยสติกเกอร์เดิม นี่นะครับฟังเสียงนะครับ เม็ดอาร์ค นี่นะครับ ปึ๊บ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  สวยทุกเม็ดจริงๆนะครับหายากครับสภาพขนาดนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันว่าเสียงเครื่องจะเดินเรียบนิ่งขนาดไหน สักครู่นะครับ อืม <coughs> รถคันนี้นะครับปี สองพันสิบสี่ วิ่งมาแสนห้าหมื่นกว่าโลนะครับถือว่าไม่มากนะครับตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ เสียงเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี common rail เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Ford นะครับเจ้า Ford Ranger เครื่อง สองพันสอง นะครับถือว่า โด่งดังนะครับแรงครับ และสำหรับเจ้าคันนี้นะครับช่วงล่าง Mazda ไว้ใจได้แน่นอนเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ แล้วก็ไปดูภายในกันว่าออปชันมีอะไรกันบ้างเชิญครับ บริเวณผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับ แล้วก็ เรามาดูกันหน่อยซิ นี่นะครับมีที่เก็บของด้านล่างนะครับ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วย สภาพเบาะด้านหลังก็ยังสวยงามมากๆครับผม เรามาดูสภาพภายในกันนะครับกระจกตรงนี้นะครับเป็นกระจกตัดแสงนะครับและเป็นตัดแสงไฟฟ้านะครับไม่ตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ มีไฟส่องแผนที่ให้ นะครับไฟใช้งานได้ปกตินะครับ มีกล่องเก็บแว่น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณของบลูทูธนะครับเพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธในการรับสายวางสายโทรศัพท์เราได้ด้วยนะครับผมปุ่ม central lock เนี่ยควบคุมจากตรงกลางนะครับตามสไตล์รถยุโรปเขา กระจกมองข้างเนี่ยสองข้างเป็นไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วย นะครับมี cruise control ให้นะครับพวงมาลัย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะครับครบทั้งหมดนะครับ บริเวณคอนโซลเกียร์ ทุกอย่างริ้วรอยน้อยมากนะครับถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์กันเลยทีเดียว มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้นะครับมี power outlet นะครับ เก๊ะเก็บของแยกชั้นได้เป็นสัดส่วน นะครับผม เบาะหนังเดิมๆจากโรงงานสภาพยังสวยๆนะครับ Airbag คู่ เอ บี เอส ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรา ไปลองขับกันนะครับว่าช่วงล่างเครื่องยนต์วงเลี้ยว จะเป็นยังไงกัน ไปกันเลยครับ เกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็สามารถเล่นเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ change เกียร์บวกลบได้ นะครับ เวลาเดินทางต่างจังหวัดหรือขึ้นลงทางชันๆนี่ สนุกแน่นอน คันใหญ่ดีครับ ขึ้นมานั่งแล้วรู้สึกสูงเลยนะครับเห็นรถคันอื่นนี่ ชัดเจน เกียร์ดีครับ จังหวะเปลี่ยนเกียร์ smooth ดีครับ คันเร่งก็ตอบสนองต่อเท้าดีครับ ช่วงล่างเงียบนะครับไม่มีเสียงอะไร พวงมาลัยยังแน่นนะครับไม่มีช่องว่างไม่มีรอยต่อก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไม่มีเลยครับ โอ้ขับดีครับผม และเครื่องยนต์เขาไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ ก็ประหยัดน้ำมัน แต่จากที่ผมดูเมื่อกี้นะครับพวกไลนง liner ลอนกระบะต่างๆรถคันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแบบ รถบ้านๆใช้งานครอบครัวนะครับไม่น่าจะบรรทุกอะไรหนักมา เพราะว่า liner กระบะสวยงามมาก สำหรับเจ้าคันนี้นะครับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับ เอ่อก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเดือนหนึ่งก็ตกสักประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะครับสบายๆ นะครับ หรือว่าถ้าซื้อสดนะครับเราก็ มีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าเราจะขายกันที่ราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้ตอนออกห้างป้ายแดงน่าจะมีใกล้ๆประมาณ เก้าแสน ได้นะครับ เพราะเป็นเกียร์ออโต้รุ่นท็อป ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับรถคันนี้นะครับ ก็โทรมาได้ที่ผมนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ตุ้ม เราก็มี คำแนะนำมีคำปรึกษาให้นะครับจะออกรถแบบไหนจะจัดไฟแนนซ์ยังไงนะครับรถสภาพเป็นแบบไหนนะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่เต็นท์เลยก็ได้นะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชัยครับถนนเอกชัย วิ่งมาตามถนนพระรามสองเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆนะครับเต็นท์เราอยู่ด้านขวามือครับหาง่ายๆครับริมถนนเลยติดแบงก์กสิกรไทย ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะครับ เราก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับ ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน นะครับ พอผ่านอะไรเรียบร้อยนะครับ เราส่งรถให้ถึงที่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวก่อนออกรถนะครับ ยังไงผมก็ต้องมีการสปา คลีนนิ่ง ขัดเคลือบสีนะครับ เก็บงานให้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ มีบริการรถฉุกเฉินให้นะครับ เก้าสิบ วัน โอเคครับ และสำหรับเจ้า Mazda bt50 Pro คันนี้นะครับ รถบ้านสภาพเดิมๆ สวยๆ นะครับ ใช้งานมาน้อยๆ แบบนี้นะครับ วันนี้เราขายกันเพียงราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าทักมานะครับ บอกมาจาก YouTube นะครับ มาจากช่องเรานะครับ ลดให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เหลือ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น และเรายังมี พิเศษเลย เดี๋ยวรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ให้ไปเลยครับ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผม มีอะไร service เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ มีบริการรถลากฉุกเฉินให้ฟรี เก้าสิบ วันนะครับ สปารถ ขัดฟื้นฟูผิวนะครับ เราจัดการให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมานะครับ หรือโทรมาคุยกันเลยก็ได้ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ผมตุ้มนะครับ ยินดีรอจัดให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามกันเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วไว้มีข่าวสารอะไรดีๆ ผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับ